สวัสดีครับ ผมชื่อนันพงศ์ทวีเกียรติเกษมนะครับ ปัจจุบันนะครับอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นก็คือเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ เป็นภูมิแพ้แบบรุนแรงนะครับ นั่นก็คือผมต้องกินยานะครับ กินยาปฏิชีวนะนะครับ ครั้งแรกกินครั้งละหนึ่งเม็ด ครั้งต่อไปครับหนึ่งเม็ดเอามาอยู่ ครั้งละสองเม็ด ก่อนนอนนะครับ ทรมานมาก คือหายใจไม่ออก มันจะแน่นหน้าอก แล้วก็เวลานอนครับ ต้องเอาพนักพิงมานั่งพิง แล้วค่อยให้มันหลับลง พอเป็นอย่างเงี้ยต้องกินยาทุกวันนะครับ ทรมานมากครับ เป็นมาหลายปีครับ เป็นมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะครับ ก็พยายามกินยามาตลอด แต่ กำลังพยายามหานะครับ ยาตัวอื่นที่คิดว่ามันดีนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ผมมาเจอ น้ำเมอริสนะครับ คือขวดนี้ครับเนี่ยฮะ น้ำเมอริสขวดนี้นะครับ ทำให้ผมกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกตินะครับ นั่นก็คือ ตั้งแต่ผมดื่มมาหนึ่งลังนะครับ ก็คือผมดื่มวันละหนึ่งขวดหนึ่งขวดนะครับทำให้ปัญหาสุขภาพเป็นภูมิแพ้ของผมนะครับ ปัจจุบันนี้ผมไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะ อันนี้คือเรื่องจริงจากที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้ได้ฟังว่า นะครับ สุขภาพปัญหาสุขภาพนะครับ มันทรมานมากครับ การที่เป็นภูมิแพ้ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ที่มีอาการเป็นภูมิแพ้เหมือนอย่างผมนะครับ บอกได้เลยว่าหามาซื้อมาทานดูนะครับ น้ำดื่มเมอริสตัวนี้นะครับ ที่มีค่า pH เก้าจุดห้า เป็นน้ำด่างนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้ำด่างเมอริสนะครับขวดนี้นะครับทำให้ปัญหาสุขภาพของผมนั้นกลับมาดีขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติ ขอบคุณมากครับ